สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานระบบอบแห้ง หรือการตั้งเวลาการใช้งานระบบอบแห้งนั่นเองครับผมสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น TWD-BJ120 นะครับผม โอเคครับ พอ on เครื่องขึ้นมานะครับ ที่โหมดผ้า cotton นะครับผมก็คือจะใช้เวลาซักทั้งหมด 2 ชั่วโมง 40 นาทีครับ อันนี้คือการซักอย่างเดียวนะครับ ทีนี้พอเราต้องการที่จะอบแห้งเข้าไปด้วยนะครับ เราจะเห็นปุ่ม drying อยู่ข้างๆกันครับ เมื่อเรากด 1 ครั้งครับ ก็คือจะเป็นการ auto เลย เครื่องจะบวกมาอีก 6 ชั่วโมงนะครับสำหรับการอบแห้ง เท่ากับจะเป็นเวลารวม 8 ชั่วโมง 40 นาที แต่พอเรากด drying อีกครั้งหนึ่งสังเกตพระอาทิตย์จะเป็นมีเครื่องหมายบวกนะครับ ผมก็จะบวกมาอีก 20 นาทีครับ รวมเบ็ดเสร็จเป็น 9 ชั่วโมงนะครับ หรือเรากดอีกครั้งหนึ่งครับ จะเป็นรูปพระอาทิตย์ลบนะครับ ตัวนี้ก็คือจะลบไป 20 นาที ก็จะเหลือประมาณ 8 ชั่วโมง 20 นาที อันนี้คือซักและอบเบ็ดเสร็จเลยนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะ fix เวลามันนะครับ ก็คือกด drying อีก 1 ครั้งนะครับ จะกลายเป็น 3 ชั่วโมง 10 นาที สังเกตว่ารูปพระอาทิตย์จะเป็นรูปนาฬิกานะครับ นั่นหมายความว่าเราตั้งเอาไว้ที่ cotton 2 ชั่วโมง 40 บวกกับการอบอีก 30 นาที ผ้าอาจจะไม่แห้งนะครับ แต่เครื่องจะหยุดการทำงานให้ที่เวลานี้เท่านั้นนะครับ พอเรากดอีก 1 ครั้งเห็นไหมครับ ก็จะบวกเพิ่มมาอีก 30 นาที นั่นเท่ากับว่าเราซัก 2 ชั่วโมง 40 นะครับ แล้วก็บวกกับเวลาอีกนะครับ 60 นาทีนะครับ ก็จะบวกไปทีละ 30 30 30 นั่นเอง ก็คือเวลานี้คือเวลารวมทั้งหมดนะครับ ซึ่งพอเรากดวนกลับมาก็จะกลับมาที่การซักอย่างเดียวแล้ว ก็คือจะไม่อบแล้วนะครับผม ทีนี้เวลาก็จะอยู่ที่ตามนี้เลยครับผม เท่านี้ก็สามารถใช้งานการซักและอบตามระบบได้เลยสำหรับการเลือกเวลาก็ควรเลือกให้เหมาะสมกับจำนวนผ้าที่เราใส่เข้าไปนะครับ เพื่อผ้าจะได้แห้งสนิทดีสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เราด้วยขอบคุณครับ